เย้ <laughs> ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ของเราด้วยนะครับ สุดยอดมากๆน่ารักทุกคนเลยขอบคุณมากครับ เอากรี๊ดกับแบมแบมอีกที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แบมครับ
ครับผม
น้องๆมารออยู่นานมากแล้ว ตั้งแต่ห้างเปิดเลย
อ๋อจริงเหรอครับผม
ห้างยังไม่เปิดก็มารอกันอยู่แล้ว
ครับไปไหน
สักนิดนึงฮะ
สวัสดีครับแบมแบม GOT7 นะครับผม โอ้ มากันเยอะเลย
มีได้ไปกินอะไรที่อยากกินมั่งหรือยังครับในเมืองไทย
โอ้ยเอาจริงๆผม อ้วนขึ้นนิดนึงนะครับพอมาไทยเนี่ยครับผมเพราะว่า
จริงเหรออ้วนขึ้นจริงเหรอครับ
แก้มออกครับผม จริงๆไม่คือผมมาตอนไปกาญจนบุรีครับผม
ครับ
กินอาหารแบบ ทางนั้นคือผมกินได้ครับผมก็ชอบผมก็กินไปไม่ว่าคนอื่นกินไม่ได้ผมก็ต้องกินของเขาให้
อืม
<laughs> แล้วเวลามาไทยพอไม่รู้เขาให้กับข้าวดีมากเลยผมก็กินทุกอย่างก็คือกินเอาไว้พอกลับเกาหลีมันไม่ได้กินนะครับผมใช่ครับ
อืม ใช่ งั้นแสดงว่านอกจากทำงานแล้วนอกจากเที่ยวแล้วเรื่องกินก็เต็มที่เหมือนกัน
แน่นอนแน่นอนครับผมกินเยอะมากเมื่อวานก็โอ้โหเยอะเลยครับผมเมื่อวานกินข้าวกับ
เนาะ
กะปิมั้งครับกินไป <laughs> แล้วก็กินกับมะเขือครับผม
ครับ
อ่ะ อันนี้ฟังดีๆนะครับผมไม่ได้อยากให้เรือมันแล่นเรืออะไรแต่ว่าผมจะพูดนะครับผมคือ <laughs> อันนี้จริงๆเพราะว่า ผมตอนวันเกิดผมครับผม
อ่า
ที่บ้านผมก็เห็นตุ๊กตาหมีที่ตั้งอยู่ใช่ไหมครับผมในตัวหนึ่งตัวนั้นนะครับพี่มาเป็นคนซื้อมาให้ตอนวันเกิดผม ฟังก่อนฟังก่อนสิฟังก่อน <laughs> หนึ่งโอ้
เรือ เรือ เรือ
คือ พี่มาก็ซื้อมาตัวหนึ่งแล้วมันเหลือที่ครับผมก็เลยต้องไปซื้ออีก3ตัวมาเติม
ฮะ ฮะ อ่า
ประมาณนั้นครับผม แล้วทีเนี้ยผมยังไม่ได้ให้อะไรกลับ แล้วพี่มาร์คช่วงนี้ speaker เขาเจ๊งไป
อ๋อ
ครับผมลำโพงครับก็เลยกะจะซื้อลำโพงให้สักอันหนึ่งครับผม
อ๋ออ๋อ นี่เรือไม่ได้แล่นนะ
ไม่เล่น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  ไม่เล่นครับ เรือมันจะแล่นทำไมอ๋อ โอ้
เรือไม่แล่นหรอกนี่ไป
พูดก็อายครับ
นี่อันดามันแล้วเดี๋ยว <laughs> เอา
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ก็คือจะซื้อ speaker เนาะ
น่าจะเป็นลำโพงใช่ speaker ครับผม
ตั้งใจจะเป็น speaker
ใช่ผมให้ฟังที่บ้านเลยครับ
ให้กับพี่มาร์คคือ
ครับผม
นะครับโอเค
เมื่อวานใครได้เข้าไปดูไลฟ์ไหมครับ ดูนะผมได้57 coin มาไหมครับ เอ้ดีมากดีมากดีมากผมไอคนตอบผิดเนี่ย <laughs> คำถามได้ดูไหมครับคำถาม
มีคนตอบผิด
GOT7 มีใครเอ้ยใครไม่ได้อยู่ใน GOT7 แบมแบมแจ็คแฟนสันแจ็คสัน คนตอบแบมแบมแต่ผมไลฟ์อยู่คือแบบงง
ไม่เขาแกล้งไงพี่ว่าเขาแกล้ง
แกล้งอ้าวแกล้งทำไมแกล้งแล้วก็ไม่ได้ coin <laughs> ใช่ไหม ตอนให้ก็ไม่เอาไม่ให้ก็บ่นเนาะ
บางทีการเห็นแบมหงุดหงิดก็เป็นความสุขของแฟนๆ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> แซวแซวแซวประมาณนั้นใช่ครับ
แซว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 นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับนี่คือของขวัญสุดพิเศษที่อยู่ในแอปเนาะ
อ่าใช่ครับผม
3 2 1เช็ค
โอ้ เหมือนเล่นเกมเขย่านั่นเลย ได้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 
พอแล้ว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 
พอแล้วโอ้
พอแล้วพอแล้ว
เขย่าจนจอดับเลยแป๊บนึงครับผม
ค้างแล้วเดี๋ยวนะฮะ
<laughs> ค้าง
ไม่หรอกอาจจะเป็นเพราะว่านี่แหละเราอยู่ด้วยกันเยอะมากนะครับ
เยอะใช่เข้าทีเดียวครับผม
แต่ว่าเมื่อคนเช็คแล้วเนี่ยเดี๋ยวระบบเมื่อสัญญาณมันกลับมามันก็จะบอกเองว่าเราได้คอยเท่าไหร่
ใช่ครับผม
เนาะ ผมค้างไปเลยครับผม
ของผมมือถือดับไปแล้วครับ
ขอให้ทุกคนโชค